five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen Two คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของกับดักการวางแผนจากหนังสือเรื่อง TheFrame เหมือนเดิมนะครับ เรามากันได้ เกือบเกือบสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ก็คงเหลืออีกไม่กี่ตอนแล้ว เดี๋ยวเล่มต่อไปก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ทำโดยมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูที่แคนาดานะครับ เขาให้นักเรียนเนี่ยสามสิบเจ็ดคน คาดคะเนว่าตัวเองจะใช้เวลาในการเขียนวิทยานิพนธ์เนี่ย thesis ตอนจบเนี่ยนะครับสักกี่วัน นะฮะ คำตอบเฉลี่ยคือ สามสิบสามจุดเก้า วันนะครับ คนที่ส่งวิทยานิพนธ์ภายในเวลาที่ตัวเองคาดไว้เนี่ยมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอเขียนจริงนะฮะใช้เวลา ห้าสิบห้าจุดห้า วัน กรอบความคิดของการอิงปัจจุบันเนี่ยมาอธิบายปรากฏการณ์อันนี้ได้นะครับเพราะว่ามันมีพลังมากในกระบวนการการคาดคะเนอนาคตนะครับ เราคาดคะเนอนาคตอยู่ตลอดเวลานะครับโดยการจินตนาการ จินตนาการสิ่งที่ยังไม่มีหรือว่ายังไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ว่ามันจะมีขึ้นในอนาคตซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ว่าการจินตนาการนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นนะฮะถ้าเราได้อ่านหนังสือเรื่อง Homo Deus เนี่ยเขาพูดเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนทีเดียวนะครับการจินตนาการสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันว่าไม่มีอยู่ในอนาคตก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน นะฮะ คือทั้งสองขานี่ยากทั้งคู่ดังนั้นการจินตนาการถึงอนาคตจึง หลุดพ้นจากมุมมองปัจจุบันได้ไม่มากนักคือมันต้องมีจุดอ้างอิงที่มุมมองปัจจุบันนะครับ ผู้เขียนเนี่ยบอกว่า สิ่งที่เขาทำทุกครั้งช่วงปิดภาคเรียนสมัยที่เรียนอยู่ประถมศึกษาก็คือว่า เอ่อทำตารางกิจวัตรแบบวงกลมนะครับตอนนี้เมื่อมาคิดคิดดูเนี่ยเป็นตารางกิจวัตรที่ไม่สมจริงจนน่าขันนะฮะแต่ตอนนั้นผู้เขียนบอกว่าตั้งใจทำจริงๆราวกับว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นจริงตารางกิจวัตรแบบวงกลมเป็นยังไงนะครับก็คือเป็นวงกลมอันนึงนะครับแล้วก็เขียนเวลาเข้าไปเหมือนนาฬิกานี่แหละนะฮะแต่ว่าเวลานั้นมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็เขียนนะว่าจะทำอะไรกินอาหารเช้าทบทวนบทเรียนอ่านหนังสือตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมงอะไรต่างๆนะเหล่านี้เหมือนปฏิทินเรานั่นนะครับที่เราใช้ในการทำงานเพียงแต่ว่านี่เป็นวงกลมเท่านั้นเองนะครับ อย่างผู้เขียนบอกว่าเวลาตื่นนอนโดยปกติจะเขียนไว้ว่าหกโมงหรือหกโมงครึ่ง เป็นเวลาที่ช่วงเปิดภาคเรียนเนี่ยยังทำแทบจะไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะวางแผนไว้ยากเกินกว่าที่จะทำได้เสมอ การออกกำลังกายในตอนเช้าที่ปกติไม่เคยทำก็เขียนไว้นะฮะ การอ่านหนังสือพิมพ์ที่ไม่มีนักเรียนประถมคนไหนอ่านก็เขียนลงไปด้วยแน่นอนว่าการอ่านหนังสือตอนเช้า เป็นกิจวัตรที่เขียนลงไปแต่ไม่เคยได้ทำเลยนะครับ ทว่าพอเขียนตารางนี้ไปสักสามวันเนี่ยตารางกิจวัตรแบบวงกลมก็ถูกหลงลืมไปนะฮะ แล้วมันก็เป็นแบบนี้ซ้ำๆจนกระทั่งบอกว่าโตขึ้นมาก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับทีนี้ ธรรมชาติอันหนึ่งของมนุษย์ก็คือเรามักจะ กะเกณฑ์ว่าตัวเองจะทำอะไรได้เยอะกว่าหรือว่ามากกว่าความเป็นจริงอยู่เสมอนะครับ เอ่ออันนี้ผมก็ประสบด้วยตัวเองหลายครั้งนะเอาเรื่องง่ายๆเลยแหละเอาแค่ตื่นไปวิ่งเนี่ยนะฮะ ยอมรับตามตรงว่าเวลาเขียนลงไปในปฏิทินของตัวเองเนี่ยนะฮะ time boxing เนี่ย มักจะเขียนแล้วมักจะทำได้น้อยกว่าความเป็นจริงคือไม่เคยทำเกินที่เขียนไว้อะน้อยกว่าเสมอสมมติเขียนว่าจะไป วิ่งอาทิตย์ละห้าวันเนี่ยมันจะไม่ได้อะครับห้าวันมันจะมีวันที่ขาดไปบ้างเขียนไว้ว่าจะเขียนบทความให้ได้อาทิตย์ละสี่ตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาจจะหายไปสักตอนหนึ่งอะไรประเภททำนองนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น จึงเป็นเรื่องธรรมดานะนะผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่มนุษย์เราเนี่ยเวลาให้วางแผนล่วงหน้าเนี่ยเรามักจะใช้คำว่าประมาณการสูงเกินไปนะครับ ความผิดพลาดของการวางแผนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกวัยเลยนะนะไม่ใช่เฉพาะว่าเออเด็กๆแล้วจะวางแผนผิดเยอะกว่าผู้ใหญ่เลยเนี่ยไม่ใช่นะฮะคือผู้ใหญ่ก็วางแผนผิดเยอะไม่แพ้กันแต่ว่าผู้เขียนเขาเล่าถึง เหตุการณ์ตอนที่เขาเป็นนักศึกษานะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับสิ่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในมหาวิทยาลัยเกาหลีใต้ก็คือหนังสือรวบรวมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Vocabulary สองหมื่นสองพัน และ Vocabulary สามหมื่นสามพัน ถ้าเป็นนักศึกษาไม่ว่าใครก็ต้องมีหนังสือเล่มนี้ถือไปถือมาราวกับเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับ ใครที่ท่องจำหนังสือเล่ม สองหมื่นสองพัน ได้หมด แล้วต่อด้วยเล่ม สามหมื่นสามพัน ก็จะได้รับความเคารพ ในฐานะเพื่อนที่เก่งภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่ในฐานะคนเกาหลีที่เก่งภาษาอังกฤษ การท่องจำ vocabulary สองหมื่นสองพัน จนหมดเล่มได้จึงถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ นักศึกษาในตอนนั้นรวมถึงตัวผู้เขียนด้วยเนี่ยนะฮะเมื่อถึงช่วงเวลาปิดภาคเรียนไฟแห่งการต่อสู้จะลุกโชนเพื่อพิชิต vocabulary สองหมื่นสองพัน นะครับด้วยความมุ่งมั่นสูงสุดนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เท่ว่างั้นเถอะนะครับทีนี้ผู้เขียนบอกว่ากระบวนการทางจิตเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดนะฮะเขาคิดว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ หนึ่ง ก่อนซื้อ vocabulary สองหมื่นสองพัน แล้วนับจำนวนหน้าทั้งหมดอันนี้คือช่วงที่หนึ่ง สอง หารด้วยจำนวนวันปิดเรียนนะครับ สาม จะได้จำนวนหน้าที่ต้องอ่านต่อวัน แล้วก็พบว่าโอ้ มันแค่วันละ สองสาม หน้าเอง การอ่านหนังสือวันละสองสามหน้าเนี่ยนะครับต่อให้เป็นหนังสือคำศัพท์เนี่ยก็ไม่ได้ฟังดูเหลือบ่ากว่าแรงอะไรเนาะโดยเฉพาะสำหรับนักศึกษาที่ก็คุ้นเคยกับการอ่านหนังสืออยู่แล้ว อย่างไรก็ดีเมื่อเวลามาถึงนะฮะ เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วพอปิดภาคเรียนนะครับปิดภาคเรียนหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ยังพอสบายใจได้อยู่นะครับ เริ่มนับจำนวนหน้าใหม่แล้วหารด้วยจำนวนวันปิดภาคเรียนที่เหลือก็ยังก็ยังไม่ได้ต่างจากเดิมมากอาจจะเพิ่มเป็น สามสี่ หน้าต่อวัน หลังจากนั้น พอทำจริงๆก็ทำได้แค่ไม่กี่วันแล้วก็เริ่มห่างไกลจากแผนที่วางไว้ จู่ๆเวลาปิดภาคเรียนก็จบลงไปโดยว่างเปล่าโดยไม่ทันรู้ตัว และเมื่อถึงช่วงปิดภาคเรียนครั้งต่อไปก็จะวางแผนอีกครั้งว่าคราวนี้จะต้องทำให้สำเร็จแต่สุดท้ายก็เป็นเหมือนปิดภาคเรียนครั้งก่อนนะครับสักพักก็ถึงเวลาต้องเขียนวิทยานิพนธ์จบการศึกษา vocabulary สองหมื่นสองพัน จึงเหลือไว้แต่ความรู้สึกเสียดายให้แก่คนอายุช่วง สี่สิบห้าสิบ ปีจำนวนมากจนถึงทุกวันนี้ว่าอ่านไม่จบ สถานการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากแผนการในอนาคตของเราได้รับอิทธิพลจากความมุ่งมั่นในปัจจุบันมากเกินไปผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแผนการในอนาคตของเราได้รับอิทธิพลจากความมุ่งมั่นในปัจจุบันมากเกินไป นั่นไม่ใช่ว่าเรามุ่งมั่นไม่พอนะ แต่ว่าการยึดติด กับความมุ่งมั่นในปัจจุบันแล้วเขียนแผนการในอนาคต ทำให้ความสนใจมุ่งไปที่ภายในตัวเองเท่านั้น คือเรามองอยู่กับด้วยแรงผลักของเราเท่านั้นเนี่ยนะครับ การตระหนักรู้เกี่ยวกับความมุ่งมั่นที่ร้อนแรงความมุมานะความผิดพลาดในอดีตรวมทั้งการเชื่อมั่นในตัวเองว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม ทำให้มั่นใจว่าความมุ่งมั่นในปัจจุบันจะยังคงอยู่ไปจนถึงอนาคตแน่นอนเรื่องนี้จริงกับทุกเรื่องลดน้ำหนักอะไรก็เหมือนกันหมดทั้งนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันก็สรุปไปเลยว่าสิ่งที่ไม่มีอยู่ในปัจจุบันจะไม่มีอยู่ในอนาคตด้วย ดังนั้นเรื่องที่เราไม่ได้คาดหวังไว้เช่น ป่วย การท่องเที่ยว การเสียชีวิตของญาตินะครับฟ้าฝนเพื่อนชวนหนังที่เราชอบเข้าทะเลาะกับแฟนและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยนะ ซึ่งเป็นอุปสรรคที่ทำให้ไม่สามารถทำตามความตั้งใจไว้ได้เนี่ยมันไม่มีอยู่ในจินตนาการเกี่ยวกับอนาคต มันเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นสภาวะการมองเห็นในอุโมงค์นะครับนั่นก็คือเมื่อนั่งรถเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยเราจะไม่เห็นข้างทางและข้างนอกอุโมงค์ ถ้าไม่อยากทำผิดพลาดด้วยการมองเห็นแค่ความมุ่งมั่นภายในตัวเองที่มีอยู่ในปัจจุบันเราต้องใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาจริงๆว่าตัวแปรในสถานการณ์ต่างๆที่ไม่มีอยู่ในปัจจุบันแต่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเรา ควรจะรับมือกันยังไงเวลาฟังคำพูดของคนที่วางแผนการทำงานในทางบวกมากเกินไปเราต้องมีใจที่ยืดหยุ่นเพื่อกลั่นกรองสิ่งที่ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องจริงๆนะฮะมีประโยชน์มากๆเลยบทนี้ผมชอบมากนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู